เบ้าขนมครกขึ้นสนิมใช่ไหมมาเอาวิธีนี้ไปใช้เลย วิธีนี้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะ ผู้หญิงก็ทำได้ง่ายๆเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยวิธีแก้ไขปัญหาเบ้าขนมครกขึ้นสนิมเนี่ยมันมีหลายวิธีนะ บางวิธีมันก็ยุ่งยากเกินไป เอาวิธีนี้ไปเลยง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย ก็คือให้เรานะไปร้านวัสดุก่อสร้างนะ ไปหากระดาษทรายนะ เบอร์ แปดสิบ หรือเบอร์ร้อยก็ได้นะ เมื่อได้มาแล้วเราก็เอามาขัดเบ้าขนมครกที่ขึ้นสนิมนะ ขัดสนิมออกให้หมดเลยนะ ขัดทุกซอกทุกมุมขัดหลุมเนี่ยขัดสนิมออกให้หมดเลยนะ พอขัดเสร็จแล้วทีนี้เราก็เอาไปล้างน้ำกับฝอยขัดหม้อเฮงนะ ขัดล้างคราบสนิมออกให้หมดนะ ขัดขัดขัดให้หมดเลยนะ พอล้างเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็เอาไปเผาด้วยมะพร้าวขูดขาวนะ ส่วนวิธีเผาเผายังไงแบบไหน ลองไปหาคลิปวิธีการเผาเบ้าขนมครกด้วยมะพร้าวนะ เพราะลุงตู่ได้ทำคลิปวิธีการเผาไปแล้วทำตามนั้นได้เลยทำตามทุกขั้นตอนได้เลย เมื่อทำตามเสร็จปุ๊บทีนี้เบ้าขนมครกออกมาเนี่ยก็จะเหมือนใหม่ใช้งานได้ปกติเหมือนเป็นเบ้าใหม่นะ นี่คือวิธีแก้ปัญหาเบ้าขนมครกขึ้นสนิมนะ ลองไปใช้วิธีนี้ดู ลองทำตามที่ลุงตู่แนะนำนะทำออกมาแล้วเป็นยังไงก็บอกลุงตู่ด้วยล่ะ